คนที่ ทำงานการเมืองก็ไม่ค่อยมีจิตใจนะตอนนี้คือว่าต้องหาค่ายหาสังกัด หาที่ลงนะฮะ พลังดูดพลังดึงนะฮะก็มีกันทั่ว แต่ว่าเท่าที่ ประเมินจากหลายฝ่ายตอนนี้ค่อนข้างชัดเจนว่าเลือกตั้งรอบหน้าเนี่ยนะครับ ก็จะมีพรรคการเมืองหลักมี3พรรค คือพรรคเพื่อไทย พรรคประชาชน และก็พรรคภูมิใจไทย เอาว่าลองคำนวณณวันนี้นะณวันนี้การเมืองมันเปลี่ยนแปลงทุกวัน แต่ว่าผม คิดว่าถ้าเลือกตั้งวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> หรืออาทิตย์นี้เนี่ยพรรคประชาชนก็ยัง น่าจะมาอันดับหนึ่งหมายถึงเลือกเร็วๆนี้นะ คุณสุริยะบอกว่าโอ้เพื่อไทยจะได้มาเยอะเพราะว่า ความอ่อนแรงของพรรคประชาชนวันนี้คุณเท้ง คุยทับเลยบอกว่าเพื่อไทยจะได้มา250เสียง <laughs> เอาว่าอย่างนี้ฮะเอาว่าถ้าประเมินวันนี้เนี่ยใกล้ๆเนี่ยเชื่อว่า พรรคประชาชนน่าจะได้อันดับหนึ่ง แล้วคงจะตามมาด้วยพรรค ภูมิใจไทยแล้วตามด้วยพรรคเพื่อไทย ถ้าเป็นเช่นนี้นะพรรคประชาชนก็ มีสองอย่างฮะถ้าไม่ชนะไปเสร็จเด็ดขาดก็อาจจะเป็นฝ่ายค้าน <laughs> นะแต่ว่าถ้าเกิดชนะไปเสร็จเด็ดขาดแลนสไลด์ก็มีสิทธิ์ตั้งรัฐบาลซึ่งโอกาสก็ไม่ง่ายนะเพราะว่าพรรคประชาชนก็รู้ว่าขวากหนามเยอะ เรื่องคะแนนเสียงอย่างเดียวเนี่ยโอ้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะถ้าแบบไม่เพศ นำโด่งแลนสไลด์จริงๆนะส่วนการ เทียคืนดีจูบปากกันระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยไม่ยากหรอกเลือกตั้งรอบหน้าถือว่ากติกาเริ่มใหม่ไง ตอนนี้จะทะเลาะกันจะเป็นจะตายแต่ว่าถึงจบการเลือกตั้งแล้วก็ถือว่าเริ่มต้นใหม่นะครับทั้งหมดนี้ผมพูดบนฐานเลือกตั้งเร็วๆนี้นะครับแต่ว่าอีกตั้ง4 เดือน5 เดือน6 เดือนมันก็มีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงได้อยู่เหมือนกัน